เช้าวันนี้เรามาอัปเดตที่ว่าจะ เทียบให้ดูระหว่าง Earth Safe rk ศูนย์สาม อันนี้เราไป ไปแช่แข็งมา หลังจากแช่แข็งแล้ว เออกลิ่นหอมมันกลับมาเมื่อไอตอนรีดไอ้มัน ก็กลิ่นหอมมันหายไปตอนแรกเนี่ย แต่ว่าหวานแบบ หวานจัดเลยนะ หวานแบบ แต่ว่าไม่บาดคอมันขอนแก่นแต่ว่าจะหวานจัดกว่าสุพรรณเยอะ ที่เราบอกว่าสีเขาจะเป็นสีเหลืองทอง สำหรับ Earth Safe เอามาเทียบกับสุพรรณ ให้ดูวันนี้ นี่สุพรรณห้าศูนย์ ออกเขียว ไม่รู้ว่าจะชัดไหม นี่อันนี้นี่สุพรรณห้าศูนย์จะเขียว Earth Safe จะเหลือง เราลำคล้ายกันมาก ไม่รู้ว่ามีแปลงไหนที่ปนกันไปบ้างนะ <laughs> อ่ะโอเค ตัวนี้หวานจัด นี่หวานนุ่มแต่กลิ่นยัง ก็มีหอมแหละแต่ว่าหอมคล้ายสุพรรณแต่ กลิ่นจะไม่แรงเท่าสุพรรณนะส่วนตัว หอมหวานสำหรับคนที่ชอบเอา ถ้าถ้าพ่อค้าแม่ค้าที่แบบ ขายนี่เป็นแก้วอะ ตัวนี้ก็น่าจะดี Earth Safe นี้น่าจะ เป็นอ้อยที่ตอบโจทย์ถ้าใครชอบขายแบบขวดแนะนำก็ยังเป็น สุพรรณห้าศูนย์เราอีกเหมือนเดิม อ่ะเช้าวันนี้เราไปส่งน้ำอ้อยกัน โอเค นี่ นี่ชิมเองนะเนี่ยชิมเล่นๆหมดไปครึ่งขวด ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้เลยหลังแช่ฟรีซ ทำน้ำอ้อยวุ้น นี่ นี่ตอนนี้เป็นวุ้นเลย โอเค